สำหรับคนลัคนาราศีมีนนะคะ ตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีแล้วคุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น หรือใครที่กำลังคบหาดูใจอยู่กับคนลัคนามีนนะคะ คุณจะเข้าใจเขามากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ มีนเป็นคนธาตุน้ำนะคะ ลักษณะของน้ำคือปรับตัวเก่งเข้ากับคนได้ง่าย มีจิตใจที่ละเอียดอ่อนไหวอ่อนโยน ลองสังเกตสัญลักษณ์ของลัคนามีนนะคะ มันจะเป็นปลาสองตัวที่ว่ายอยู่ด้วยกัน มีนที่ยังไม่พัฒนาค่ะจะเป็นปลาที่ว่ายตามน้ำไม่ว่ากระแสอะไรมาจะรู้สึกว่าตัวเองถูกพัดไปทางนั้นทางนี้ทีเหมือนเป็นเหยื่ออ่อนแออ่อนไหวเหมือนเป็นคนขี้แพ้หรือบอบช้ำได้ง่าย แต่เมื่อไรก็ตามที่มีนตื่นรู้จากสถานการณ์เหล่านั้นค่ะเขาจะกลับขึ้นมาเป็นปลาที่ว่ายทวนน้ำแข็งแรงเหมือนปลาแซลมอน แล้วจะกลายเป็นคนที่ทะเยอทะยานอย่างแรงกล้า เข้มแข็งแน่วแน่ ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคใดๆ แต่บางคนที่เกิดมาเป็นมีนทวนน้ำเลยก็มีนะฮะเขาก็มักจะแสวงหาชื่อเสียงเงินทอง และความสำเร็จของชีวิตก่อนที่จะหันหน้าเข้าสู่ทางธรรมหรือความสงบในช่วงบั้นปลาย แต่ถ้าเกิดมีนบางคนเกิดมาเป็นปลาที่ว่ายตามน้ำก่อน บางคนจึงมักจะหนีโลกหันหน้าเข้าทางธรรมหลบซ่อนตัวเองไว้ในอยู่ในที่ที่ปลอดภัยไม่สนใจโลกเข้าข่ายหนีความจริงและเมื่อเข้มแข็งขึ้นมาได้ถึงค่อยลุกขึ้นมาสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตตัวเองค่ะเพราะงั้นถ้าเกิดคุณเป็นมีนและสามารถหลอมรวมพลังทั้งแข็งแกร่งและอ่อนแอได้คุณจะกลายเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่งและตื่นรู้ที่สุดในบรรดาสิบสองราศีข้อดีของคนเป็นมีนนะคะเขาเป็นคนที่ละเอียดอ่อนต่อความรู้สึกของผู้คนทำให้เขาเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้ที่ทำผิดพลาดสูญเสียพ่ายแพ้ล้มเหลวหรือเจอการพลัดพรากได้ไวมากและความรู้สึกสงสารเห็นใจนี้เองต้องระวังเรื่องนึงนะคะว่าอย่าเอ็นดูเขาจนเอ็นเราขาดมีหลายๆคนมักจะเป็นแบบนั้นค่ะคือกลายเป็นเตี้ยอุ้มค่อมแต่ถ้าสามารถ balance ในการช่วยชีวิตคนอื่นได้มีนจะกลายเป็นคนที่สามารถเสียสละตนเองเพื่อผู้อื่นได้อย่างไม่จบไม่สิ้นแต่เป็นในแบบที่ไม่ทำร้ายตัวเองแล้วนะเขาจึงกลายเป็นเหมือนพ่อพระแม่พระของผู้คนรอบข้างในชีวิตของเขาที่ผู้คนมักจะวิ่งเข้าหาเพื่อขอความช่วยเหลือคำปรึกษาหรือกำลังใจเพราะตัวเขาเองก็เคยผ่านพ้นมันมาจึงเข้าใจมันได้ง่ายมากๆและสามารถให้กำลังใจเยียวยาผู้อื่นได้ส่วนในเรื่องของความรักนะคะมีนต้องระวังเรื่องนึงคือเป็นความรักหรือความสงสารถ้าเป็นความสงสารก็จะเข้าสู่โหมดที่ทำให้ตัวเองกลายเป็นเหยื่อในความทุกข์นั้นๆสงสารคนอื่นได้นะคะแต่อย่าลืมสงสารตัวเองรักตัวเองให้ตัวเองก่อนที่จะยอมเสียสละชีวิตให้กับคนอื่นและอีกสิ่งหนึ่งที่มีนต้องระวังคืออาจจะเป็นคนที่หดหู่หรือซึมเศร้าได้ง่ายถ้าคุณไม่ค่อยได้เคลียร์ใจตัวเองในแต่ละวันและบางคนหนีไปพึ่งเหล้าพึ่งยาซึ่งจะยิ่งทำให้เลิกยากมากกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นนะคะมีนต้องอธิษฐานให้ดีในเรื่องของการขอให้เจอครูบาอาจารย์ที่แท้จริงหรือมีกัลยาณมิตรที่ดีที่คอยตักเตือนเราและดึงเราขึ้นมาจากหลุมนั้นที่เราฝังตัวเองไว้ไม่มีใครฝังคุณนะคะส่วนใหญ่มีนมันจะฝังตัวเองเองเพราะงั้นนะคะข้อดีของคนเป็นมีนคือเขาเกิดมาเพื่อที่จะเจอกับความผิดพลาดล้มเหลวเสียใจเพื่อเรียนรู้สัจธรรมความจริงและให้ตัวเองมีสติลุกขึ้นมายืนได้ด้วยตัวเองแล้วคุณจะกลายเป็นคนที่เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจที่ให้กำลังใจเยียวยาบำบัดเคียงข้างผู้อื่นได้อย่างสตรองที่สุดมีนทุกคนจึงควรดึงพลังแห่งการเยียวยาที่ประจำอยู่ในพลังของมีนอยู่แล้วออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งต่อตัวเองและคนในครอบครัวและสังคมนะคะที่สำคัญความละเอียดอ่อนของคนมีนถ้าคุณยิ่งปฏิบัติธรรม กรรมฐาน หรือทำสมาธิจะทำให้คุณมีกำลังจิตที่แรงกล้ามากๆ และวันหนึ่งที่คุณเข้มแข็งได้ คุณจะกลายเป็นที่พึ่งพาให้กับผู้คนรอบตัว ครอบครัวและสังคมของคุณได้ค่ะ เพราะคนมีหลายคนมักจะได้ทำงานในแบบที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ผู้ป่วยสถานบำบัด หรือแม้แต่ในคุก หรือคนที่ผิดพลาดล้มเหลวมาซ้ำๆมีนจะกลายเป็นต้นแบบในการลุกขึ้นสู้ และเป็นขวัญกำลังใจให้กับคนเหล่านั้นค่ะ สุดท้ายแล้วถ้ามีนพัฒนาตัวเองได้ จะกลายเป็นคนที่รักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข และกลายเป็นผู้ที่รักคนอื่นได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ